สวัสดีค่ะ จะส่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับธาตุกายสิทธิ์ที่ผู้มีอุปการะคุณได้สนอกสนใจทักถามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรอทสำเร็จนะคะ ที่เป็นพระสมเด็จแล้วก็ลูกสะกดด้วยนะคะ และเพชรหน้าทั่งทั้ง 3 ขนาดเลยนะคะ นี่ค่ะ 3 ขนาดเลย รวมถึงเหล็กไหลเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งเหล็กไหลเขาอึมครึมหมายเลข 8 ชิ้นนี้นะคะ เดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และสำหรับพระสมเด็จรวมถึงรูปสะกดปรอทสำเร็จนะคะ ก็เดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ และเพชรหน้าทั่งด้วยนะคะ เพชรหน้าทั่งในครั้งนี้นะคะ ก็เดินทางไปทั้งหมด 3 ขนาดเลยนะคะ 3 ขนาด 3 ไซส์ ซึ่งทางช่องเราตอนนี้ก็ยังมีให้เช่าบูชากันอยู่นะคะ ถ้าหากสนอกสนใจก็สามารถทักถามได้ค่ะ แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะคะ ที่สนอกสนใจในธาตุกายสิทธิ์ ที่ทางช่องเรานำมาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ